สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากับ Pokemon Emerald นะผมนี่เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะผม ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้เอาชนะแฟรนเดอรี่นะผมหัวหน้าโรงยิมธาตุไฟในเมืองลาวาริชนะไฟได้ดับไปแล้วเรียบร้อยนะผมแล้วก็ หลังจาก อี พี ที่แล้วเราได้นี้ด้วยนะผมแว่น นะผมเปิดให้ดูก่อนแว่นนะเป็นแว่นกันกันทรายใช่ไหมของเมย์เมย์ให้มาเนี่ยโกกอเกิล นะเพราะฉะนั้นในเมื่อเมย์ให้ อ่าคุณพี่อย่าขวางฮะ ไหนดูเลย นักเก็ตนักเก็ตไก่อะ <laughs> ไม่ดิ นะในเมื่อเราได้แว่นกัน อ่าทรายมาเราจะไปลุยเนี่ยทะเลทรายตรงนี้กัน นะ นี่เราเดินเข้ามาได้แล้ว โหพายุทรายจริงๆนะเนี่ยแบบ เอานี่ไปดิ Stardust ผงดวงดาวเหรอหรือเปล่า ไม่รู้ดิไอปราสาทนี่คืออะไร Mirage Tower เดี๋ยวผมค่อยลุยดีกว่าผมขอสำรวจทะเลทรายนี่ก่อน เทรนเนอร์เยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย เฮ้ยแคกเนีย มีกระบองเพชรเนี่ย ทะเลทรายก็ต้องมีกระบองเพชรดิ อ่า ใช้ นก บอกเลยแบบพืชประจำทะเลทรายเนี่ยมัน มันจะมีตัวไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวเราต้องดู พายุมาอีกแล้ว เอ่อ Wing Attack อ่ะ โอเค และผมรู้สึกว่าไอ้พื้นทรายเนี่ย โปเกมอนป่าไม่สามารถโผล่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นทรายแบบที่เราเหยียบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะทำให้โปเกมอนป่าขึ้นมาและก็ ขอโทษนะมาปิกนิกตรงนี้ <laughs> ดูพายุทรายด้วยพี่ <laughs> พายุทรายขนาดแบบว่าถ้าเกิดเราเดินเข้ามาตาเปล่านี่คือแบบทรายเข้าตาเต็มเลย เนี่ย เราจะมองเห็นเหรอ <laughs> จริง โดยเพราะคือเขาบอกว่าอยากมาปิกนิกปิกนิกในทะเลทราย พูดสั้นๆนะคิดผิดคิดใหม่ได้นะ บลทอย ไอ้นี่ลอยได้โอ้โหดู โอเคสงสัยว่านะ โปเกมอนตัวไหนที่เป็นธาตุดินน่ะ ธาตุดินน่ะจะไม่เจ็บ จะไม่ได้รับ damage จากพายุทรายเพราะว่าตะเกียนกผมอะได้รับ damage จากพายุทรายด้วย โอเคไปโอ้เทรนเนอร์เยอะนะเนี่ย สงสัยพวกนี้เขาใส่แว่นหมดแล้ว สงสัยพวกนี้เขาใส่แว่นกันลมกันกันทรายกันหมดแล้วอ่ะ อู้พายุทรายมา ยิงน้ำไป ลงไปนอน ต่อไปซานชู หนูทราย ถ้าไม่สำคัญผมจะเร่งอ่ะ ผมพูดง่ายๆ ประมาณนี้นะ โอเค มีใครอีกไหมตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ โอเค แสดงว่ามันไม่ค่อยใหญ่มากนะ ไม่ก็สู้เทรนเนอร์เก็บเวลไปเล่นๆก่อน มีสองตัว เอางี้ผมว่ามันน่าจะยาวผมเล่นคลิปเลยดีกว่านะฮะ โอเค เรียบร้อย มีใครอีกนะ อ๋อ เอคนนั้นน่ะ เหมือนกำลังวิ่ง วิ่งรอบหินอยู่ว่ะ ปาตีเราเลเวลสามห้าแล้วถือว่านะ ยังเป็นตัวหลักเราอยู่ โอเค ไอหนูทรายตัวเนี้ย มันน่ารักก็จริงแต่ว่าแม่มัน มัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ไม่ถามก่อน พี่วิ่งรอบหินแล้วได้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นนักสำรวจ เออ อู้ แซนสแลช ทำไมไอ <laughs> ไอร่างสองของแซนชูตัวตะเกียใช่ ทำไมตัวนี้หน้าตาคล้ายๆโซนิกว่ะ <laughs> มันเหมือนโซนิกตัวสีเหลืองไง ขนมันฟู เอ้ย มันทำอะไรอ่ะ ดักอโห ขุดหลุม ขุดหลุมทำไมอ่ะ เราเร็วกว่าอีก ขุด โอ้โห แม่ง critical hit ด้วย เดี๋ยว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 โอเค เข้าใจแล้ว มันจะขุด โอ้โห เอ็กซ์ พี ได้เยอะเว้ย เคมีอะไร ขอเบอร์เราอีกแล้ว โดนขอเบอร์เป็นประจำเลยเนี่ย โอ้โห มีเทรนเนอร์คู่ เอ่อ เอาอันนี้นะ ลองเอา ลองเอาเห็ดกับนกมั่งอะ อยากให้เห็ดมัน level up กว่านี้หน่อยอะ เคคนละสองตัว มาเลย ผมว่าผมน่าจะมาถูกทางว่ะ อ่า Mega Drain Wing Attack ไอ้นกอะไม่ไม่ได้มาถูกทางหรอก ถ้าเกิดเอาปลาตีนมาคู่อะมันจะถูกทางมากกว่า เพราะว่าดินมันแพ้น้ำด้วย แพ้พืชด้วย ไอ้มึงตีไม่โดนได้ไงอะ Mega Drain โอกาสตีโดนมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ให้เหรอ อาจจะเป็นเพราะพายุทรายก็ได้มั้ง ไอ้นี่เจ็บ นกเจ็บ เห็ดเจ็บ ใบบัวเจ็บ แต่หนูทรายไม่เจ็บเลย เพราะว่ามันเป็นธาตุดินแน่เลยว่ะ ผมว่าไอ้โปเกมอนธาตุดินนะจะ จะไม่ได้รับ damage ถ้าเกิดอยู่ในพายุทราย ดูดเลือดมันมา เห็ดกลายเป็นแวมไพร์และดูดเลือดนะ โอเค แน่ฮิวเลือดจนเต็มเลยดีมาก ตัวต่อไป โซนิก <laughs> แซนสแลชไม่ ไม่ใช่โซนิก ไม่ใช่โซนิกเม่นสีฟ้า มันอึดอยู่นะ <laughs> มันโดนดูดเลือดมันก็ไม่น่าอึดแล้ว bye bye เม่น โอเค ไม่น่ามีแล้วมั้งผมใช้ Repel ดีกว่ากันเอาไว้ก่อน ใช้ก่อนอันนึงผมจะเช็คดูว่ามีอะไรมั่ง เฮ้ยมีหินเต็มไปหมดเลยเนี่ยตรงนี้ โอ้โห มีเทรน มีเทรนเนอร์อีกคนหนึ่งแล้วมันมองเห็นเราได้ไงวะเนี่ย พายุทรายก็มาสงสัยมันมีแว่นนะทุกคนมีแว่นกันหมดแล้วมั้ง เขาเลยไม่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตา หมายถึงสายตาในพายุทรายนะ ไม่ใช่แบบว่ามองมองเห็นเพราะสายตาสั้นหรืออะไรอย่างงี้นะ ไม่ใช่นะ โอ้โห เจ๋งว่ะ เอาไปนัสลีฟธาตุพืชเหมือนกันก็ออกมาเลยมา อ่ะ พายุทรายมาอีกแล้ว ไอเนี่ยเจ็บ ไอนี่ก็เจ็บ ลองไอเนี่ยเอาหัวโขกแม่ง เปี้ยง อ้าว แอบพืชแข็งตัว พืชอะไรว่าแข็งตัวได้เป็นเหล็กเลย หัวโขกอีกที เค โอ ให้ละ เลเวลยี่สิบห้า โอเค โอเค ผมว่าผมเล่นมามากพอแล้ว ไป เดี๋ยวไปดู Mirage Tower กันเลยดีกว่า อืม ไหนดูดิ อ๋อ มีบันได เอา repel หมดฤทธิ์ ไปเร็ว ไหนดูดิ โอ้ มีรู เดี๋ยวผมใช้ มึงไม่ให้กูพูดเลยเหรอ ตัวแหละซันทรูอีกแล้ว ดูดเลือดมันมา แวมไพร์ นั่นแหละ โอเค โอเค ผมว่าเอาปาตีนขึ้นหน้าดีกว่า อันนี้คือ ใช่ มันคือเหว เอ้ย โอเค เราเอาจาก เราเอาจักรยานมาใช้ในถ้ำ ไม่ใช่ในถ้ำ ใน tower ในหอคอยนี้ได้ โอเค เพราะฉะนั้นเรารู้วิธีแล้ว เราจะต้องปั่นจักรยาน น่าจะต้องปั่นจักรยานอ่ะ ผ่านไอ้รูตรงนั้นไปอ่ะ ผมว่ามันน่าจะทำได้นะ เดี๋ยวผมต้องถอย ไม่ให้เราถอยเลย เพื่อความชัวร์ผมใส่ repel อีกรอบหนึ่งดีกว่า โอเค ผมจะต้องทำยังไงนะ ฟึบ เอ้ย เออ นั่นแหละ โอ้โห perfect perfect เลย ไปขึ้นต่อ Rock Smash โอ้โห ดีนะ เราเอา เรายังเก็บมาคูฮิต้าเราไว้อยู่ โอ้โห ถ้าเกิดไม่เอามาจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็มีรูสามรูเนี่ย ช่างมันก่อน ไป ขึ้นไปดูข้างบน เฮ้ย มี อันนี้อะไรเนี่ย ฟอสซิลเหรอใช่ไหม root fossil เดี๋ยวก็ โอเค ถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเอาฟอสซิลนี้ไป พื้นจะพังเหรอ claw fossil ผมเอา claw หรือ root เดียวเอา claw แล้วกัน ได้ฟอสซิลแล้วไหนดีจะเกิดอะไรขึ้น เอ้ย เฮ้ย จริง จริงว่ะ มันจะถล่มห้าวหายไปแล้ว ไม่ ฟอสซิล ฟอสซิลอีกชิ้นหนึ่งหายไปแล้ว เราขุดมันขึ้นมาใหม่ได้ไหมอะโอเค ไม่เป็นไร ช่างมันก่อนนะโอเค เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว เออ เรากลับมามอวิลไหม กลับมามอวิลก่อนก็ได้ อี พี นี้เหมือนเราลุยแค่ทะเลทรายอะ ไม่ให้เลยหรอก โอเค กลับมามอวิลแล้ว ฮิลโปเกมอนเล็กน้อย เออ เรามีไข่นี่ใช่ป่ะ เรายังมีไข่อยู่ในไอ้นี่อยู่ ใช่เนี่ย เรามีไข่อยู่ โอเค ปั่นจักรยานหน่อย ผมไม่รู้ผมจะไปไหนอ่ะเอ่อ ในถ้ำนี้เหรอ Verdant Turf Wanda House ผม อันนี้ผมพูดตรงนะ ผมเริ่มไม่รู้แล้วว่าจะต้องไปไหนต่ออะผมลุยทะเลทรายได้ฟอสซิลมาแล้ว ผมไม่รู้ผมต้องไปไหนต่ออะเออ ตรงนี้ผมลองยังอะ ไอตรงทางจักรยานเนี่ย โอ้ ทางจักรยาน โอเค เหมือน เหมือนเรามาเก็บเวลอย่างเดียวเลยเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ถ้าให้ผมเดานะ น่าจะเป็นเทรนเนอร์หมดอะแมกเนต เอาเห็ดมาสู้ดีกว่า ผมว่าน่าจะดีสุด โอเค มักพันต่อยแม่ง โอเค อ่ะ ขอเบอร์อีกแล้วนะฮะ เออ แล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมจะไม่ผิดนะ อี พี ที่แล้วเมย์บอกว่าให้เราไป ยังไงไปท้าสู้กับพ่อเราเองป่ะ ใน ในอะไรนะ ในเมืองเพโทรเบิร์กอะ เพราะว่าพ่อเราเป็นหัวหน้าโรงยิม เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมว่าผมค่อยลุยโรงยิมที่ห้านะ อี พี ที่ อี พี หน้าแล้วกันนะผมว่า โรงยิมอ่ะเดี๋ยวผมค่อยลุย ผมดูก่อนว่าผมต้องไปทำอะไร เพราะเราลุยเราลุยทะเลทรายเราได้ฟอสซิลมาแล้ว เออทำไมคนปั่นจักรยานชอบพกแม่เหล็ก <laughs> พก magnet มากันหมดเลย โอเคไปต่อ เอ้ยมีเยอะเว้ย ผมขอไม่ อ่ะ เยอะ เยอะแน่นะ โอ้มีสามตัว เอางี้ fast forward เลย โอเค เรียบร้อย แหม ไอโปเกมอนตัวสุดท้ายพีคมากเลยโวทูโวท็อปเลเวลหกเอง โอเค โดนอีกแล้ว สามตัว อ่ะ เล่นคลิปอีกรอบครับ เออพี่ไม่ต้องประเมินผมก็ได้นะ เขาบอกเราชนตั้งห้ารอบใช้เวลาตั้งหนึ่งนาที รู้เลยไหม ช่างแม่ง <laughs> เรา โอ้โห เรากลับมาสเลดพอร์ตเลยเหรอ เออเดี๋ยว แวะชมตลาดนิดนึงดีกว่า เฮ้ย อะไร powder jar ขอบคุณสำหรับไอเทมเด้อ เฮ้ย ไม่ต้องพูดแล้วพี่ <laughs> แหม คุย เข้าไปคุยด้วยแป๊บเดียว แม่งคุย แม่งพูดเป็นเอสเซเลย <laughs> ไอ้ที่เขาขายอะไรมั่ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ที เอ็ม เหรอ ที เอ็ม สิบ ผมลองซื้อดูนะ ผมไม่รู้มันคืออะไร ที เอ็ม สิบ สาม ที เอ็ม สี่ สาม อันนี้ Secret Power ป่ะ น่าจะ ไหนดูดิ ที เอ็ม ของเรา ที เอ็ม สิบ Hidden Power ที เอ็ม สิบ สาม Secret Power โอเค ถูกแล้ว Energy Guru ไหนเขาขายแล้วมั่ง โปรตีนอะขวดละ เก้าพัน เก้าพันแปดร้อย อืม ผมไม่รู้ร้านไหนขายแล้วมั่งลองดูดิ อันนี้ขายร้านขายตุ๊กตา ตุ๊กตาอะไรวะตัวละสามพัน ตุ๊กตาฝั่งเพชรเปล่าวะ เออเดี๋ยว อ้าว ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ามีเทรนเนอร์อยู่ใต้ร่ม โอเค ไม่เป็นไร มาสู้กันก่อนมา มาเลย มันไม่ใช่ปลาหมึกนะ ผมเข้าใจผิดตลอดเลยว่าไอ้นี่คือปลาหมึก ไม่ใช่ ไอ้ ไอ้นี่มันคือแมงกะพรุน มาเลยจับแมงกะพรุนมากิน โอเค เรียบร้อย โอ้โห มีตังสี่สิบแปดก็ยังให้เนาะ อ้าว เดี๋ยว ไอ้ ไอ้นี่ควรจะเป็น double battle ใช่ไหมเนี่ย แต่เราเผลอไปคุยกับน้องคนผู้ชายก่อน แง่ ดูไอ้น้องหนูตัวน้อยเนี่ย อาซูเรล แหม ทำไมมันชอบจับซ้ำอ่ะ สองตัวซ้ำกัน เหมือน เหมือนกับไอ้เทรนเนอร์ น้องคนผู้ชายตัวตะเกีย ที่มีอะไรนะ แมงกะพรุนสองตัว อันนี้ก็มีอาซูเรลสองตัวเหมือนกัน เอาไอเทมมา กูขอไอเทม กูไม่ได้ขอเบอร์มึง ไอชิบหาย โอเค ได้ยาขวดนึงก็ยังดีวะ เออ เดี๋ยวร้านนี้เขาขาย soda pop นี่ใช่ป่ะ เออ ได้มาสามร้อยบาท สามร้อยแต่ว่ามันฮิวเลือดหกสิบอะ คือมันฮิวเลือดมากกว่า super potion อีกอะ ขายเป็นโหลหน่อยได้ไหมพี่ โปเกมอนผมจะได้ อืม ซ่าสดชื่นอีกอะ โอเค ไป กลับมาที่ลุงคนนี้ก่อน เออ กลับไปดิวฟอร์ดก่อน เออ เราไม่ได้นั่งเรือชิว นั่งเรือชิวๆมากี่ อี พี แล้วเนี่ย ให้เรือเป็นคน เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ให้เรือ ให้ลุงเป็นคนขับเรือ เออ โอเค กลับมาจอดที่ดิวฟอร์ด แล้วก็จะกลับไปเมืองเพเทลเบิร์ก เพราะว่า อี พี ที่แล้ว ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เมย์บอกว่าให้เราอะ ถ้าเรามีโอกาสอะ ให้เราอะไปท้าสู้กับพ่อ เพราะว่าพ่อเราเป็นหัวหน้าโรงยิมอยู่ในเมืองเพเทลเบิร์ก เพราะฉะนั้นได้ เราจะกลับไปเมืองเพเทลเบิร์กก่อน โอเค กลับมาที่เดิมแล้ว bye bye ลุง ให้ลุงวิ่งไล่จับนกไปเหมือนเดิมนะ โอเค ก็ อืม มาเร็ว มาเร็ว มาเลย จับเลย โปเกบอล จับเลย พวกเนี้ยจับไปดูเล่นหมด เยี่ยม อาควาเมาส์ หนูทะเล เคไป เนี่ยใช่ไหม เนี่ย Petalburg City Pokemon Gym Leader Norman A Man in Pursuit of Power อันนี้ผมไม่รู้แล้วว่าธาตุอะไร Pursuit เหรอ Pursuit คืออะไรอะ โอเค เอางี้งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับ Pokemon Emerald ใน อี พี นี้นะผม เราแค่อะไรลุยทะเลทราย ลุยทะเลทราย แล้วก็นั่งเรือกลับมาเมืองเพเทลเบิร์กนะ โอเค เอาโปเกมอนมาเก็บก่อน เอาหนูน้ำตัวนี้มาเก็บ โอเค ธุระเสร็จแล้วนะ โอเค ก็มาหน้านี้เช็คอินก่อน โอเค นะผมก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะ กดเลยกิ้งๆนะตรงนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย